ค่ะ สองถุงของคุณลุง
แล้วก็อะไรถุงนึงอะ
เนี่ย
นี่ อันนี้ ของพี่ แกง แกงส้มมีแกงส้มมะลุง แกงส้มเหนือแกงส้มมะลุง
วันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาช่อนกับกุ้งเนื้อกุ้ง
อ๋อไหนปลาอยู่ไหน
ปลาเละหมดแล้วเธอจะเอาปลาตอนนี้ก็ ไปจับเองไป
จับเองเลยเหรอ
เออ
อ๋อ
แหม น้ำขนาดนี้จะเอาเนื้อปลาอยู่ดูน้ำดูน้ำแกงส้มดิ ไม่ได้ใส่ซอกแซกนะจ๊ะ
แต่มีอะไรบ้างนะแกงส้มมีอะไร
จ้า อันนี้ของยายเหลือแบบแต่ห้าร้อยบาทอ่า ว่า ติ๋มไม่ได้ฟังว่าคุณยายจะสั่งไหม
วันนี้ทำน้อยเหรอ
อ๋อขายหมดไปละอันนี้ของเขาไม่พอ เลยต้องไปรวนเนื้อใส่ให้เขาเขาสั่งของเออ
ขายดีนะวันนี้นะ คนเยอะด้วยนะเออ
สั่งของใส่กล่อง
ไอ้บางทีน้อยใจไม่มา
เออไม่มาเลยว่าอยู่ เดี๋ยวแป๊บเดียว อันนี้สามถุงนะแล้วก็ มีติ๋มมีแกงส้มมะรุมนะผัดหน่อไม้ นะได้ได้ ห้าสิบบาท ค่ะ เออเมื่อกี้ไอ้นั่นน่ะของเจเผานะ เออขา ขาเออ ตัวละแปดสิบกี่ตัวคะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้กุ้งกะหรี่
เอ่อเอาคู่กะหรี่
ราดข้าวใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นี่มีมีมีเขาให้มีน้ำให้ทาน ขอบคุณค่ะ ห้าสิบกล่อง
ร้อยเจ็ดสิบนะคะ
ค่ะ ร้อยหกสิบกาอีก ห้าสิบสองร้อยสิบบาท ชุดนี้สองร้อยสิบบาท
มีข้าวสวยไหมคะ
มีครับมี
อันนี้สองร้อยสิบบาท
มีแต่ข้าวหอม
จ้า ข้าว ของคุณย่า คุณย่ามีกุ้งสองกับต้มยำฟรีนะคะ แล้วก็เสร็จของพี่สีฟ้า เลยขอข้าวสวยสิบบาท อืม อันนี้ ของคุณยาย
เท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ ร้อยร้อยหกสิบกับห้าสิบสองร้อยสิบบาท เฮ้ยใส่นี่ก่อน นี่ เอาสี่ตัวป่ะ ค่ะ สามร้อยเท่าไหร่แปดสามยี่สี่ สี่ตัว แปดสามยี่สี่แล้วก็ แค่นี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เรียบร้อย